สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องสาวแคทเพื่องซิ่งนะคะมื้อนี้ก็มาขับรถไถเสี่ยแจ่มคือเก่านะคะมื้อนี้มาปั่นจักสิปั่นหลอดบ่หลอดดอกเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
มานะครับรถไถเสี่ยแจ่มนะครับ
หญ้าเยอะ
เสี่ยแจ่มจีจัด
เอ้ย คือเป็นชื่อแล้ว
เอ้าเสี่ยแจ่มอะไรนะ
แก๊สซิ่งครับ แก๊สซิ่งแก๊สซิ่ง
อ๋อช่องเสี่ยแจ่มแจ่มแก๊สซิ่งนะครับผม มานะครับนี่ครับน้องแคท
ไปจังได๋บัดนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
น้องแคท พวกซิ่งนะครับผม มาปั่นนะครับผมมาปั่นนาใคร นี่ครับไปแล้วครับเสี่ยแจ่มสอนอยู่ข้างๆนะครับผม พัง พังไหมเอา เหยียบไปแรงๆไปเลยรถพังไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ย
ไปแล้วครับผม ซูมดูครับ หลอดปะเนาะ <laughs> ไปไหนไปไหน มาแล้วครับผม สอนนะครับเพิ่งเพิ่งแต่ปั่นมั้งใช่ เพิ่งเคยปั่นนะครับเคยแต่ไถกับดันดันก็ ยังไม่เป็น แล้วก็มา มาปั่นนาครั้งแรกของของน้องเขา แต่ว่าปั่นนามันง่ายนะครับง่ายกว่าดันเมื่อตอนคลิปตอนนั้นนะดันนั้นทำยากนะครับ อันนี้ก็มาปั่นนานะครับนาปั่นก็จะง่ายกว่า แต่ว่าดินนี่ค่อนข้างจะมีหิน มีหินปนนะ เขาเรียกว่าดินอะไรไม่รู้วะ <laughs> ดูคนสอนกับคนขับ ชนตากล้องเด้อ เหยียบแรงๆเลย เหยียบแรงๆเลย ไปเลย แห้งๆรถ หัวหยับจะนับไม่เถอะวะ <laughs> พัง <laughs> แค่นะครับหัวโยกครับหัวโยก เห็นหัวโยก โอ้ยเนาะ อยากเป็นทุกอย่างนะครับต้องอดทนนะครับ ถ้าใจไม่รักนี่ไม่ขยันมาหัดขับนะครับนี่ ต้องคนขยันใจรักด้วยนะครับ หายากครับผู้หญิงอย่างนี้นี่สุดยอดเลย แน่นอนนะ <laughs> ฝั่งนู้นก็อีกคันนะครับผม สองคันครับมาปั่น แรงๆเลย <laughs> สะเทือนนะครับโอ้โยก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 ยันหัว <laughs> นี่นะครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับอันนี้ก็ฝนจะมาแล้วนะครับต้องรีบปั่น <laughs> นี่ครับฟ้ามืดมากฝั่งนั้นน่าจะตกแล้วแหละ ตอนนี้ฟ้ามืดนะ ยามเย็นครับยามเย็นบรรยากาศ สุดยอดนะอยู่ทุ่งนาครับผม เอามาดูนะ ดู ตีดินละเอียดมากนะครับ มาดูช่วงเขาตีโค้งนะ ฟ้าแลบเอ้ย ดูความขยันของนางครับ ขยันมากคนนี้ ทำงานตลอดนะครับ ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว ตอนนี้ก็ฟ้ามืดมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ฝน อีกสักพักก็คงจะฝนแล้วครับตอนนี้ก็รีบปั่นให้เสร็จนะครับ นี่น้องแคทก็จัดให้เลยครับ เต็มที่ครับเต็มที่วันนี้ คนสอนก็ตั้งใจสอน <laughs> แจ่มแก๊สซิ่งนะครับผม เจ้าของรถนี่ ช่อง YouTube เขานะครับฝากติดตามของเขาด้วยนะครับช่องแก๊สซิ่ง เอาละครับอันนี้คนสอนก็ลงแล้วครับปล่อยให้ขับคนเดียวครับ น้องแคทนะครับผมมาเลยจ้าผู้เดียวครับ เตลิดขึ้นหัวคณะ ขึ้นไม่ได้หรอกหัวคณะสูง
ก็ไปดี แค่นี้
คือไหมเจมจังไหนเจ้าวะ
แก้ว ได้อยู่
เฮ้ยสบายเลย ได้พักเลยในตัว
เอา ฮะ
ใช่ไหม
ธรรมดา
ธรรมดา <laughs> ก็ว่าไปแจมแจมแก๊สซิ่งนะครับใช่ไหม ช่องเอาคลิปลงยัง
ยัง
ยังไม่มีคลิปลงเลย
โทรศัพท์กูยังไม่มีเลย
<laughs> โอ้โทรศัพท์ไม่มีครับแต่สร้างช่องไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีคลิปลงเนื่องจากโทรศัพท์ประสบอุบัติเหตุ
โทรศัพท์มึงอยู่ไหน
โทรศัพท์ชาร์จไว้ในรถของน้องแคทอะไร
แล้วจุนซิ่งอ่ะ
จูนซิ่งไม่รู้
อ้าวซิ่งไปไหน
ไปบ้านแล้วไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เอาสาระ
เออ จูนซิ่งเขาก็อยู่บ้านน้องน้องจูนนะอยู่บ้านนะครับผมอันนี้ผมก็ น้องจูนน่าน่าจะฝึกงานนะ
ทำไม มันมันลั่นเดียวตอนเนี้ยอย่างนี้วะ กูถอดออก
พอไหมนี่
เออกูถอดให้มัน
ชอบไหม ภูมิใจปะภูมิ
ภูมิใจเด้อเนาะ อย่าอันนี้ลั่นน้อยๆนะ
ใจมาก ลั่นหน่อยๆ
ถ้าถอดเข้าพักออกนี่โอ้โหเป็นปราดเลยแหละ
ถอนไว้วัน เสร็จงวดเมื่อไหร่ถอนเลย
ไม่ถอด โอ้ติดเทอร์โบ
ติดเทอร์โบด้วยเย็ดเอาอะ ติดเทอร์โบอย่าลืมชวนน้องแคทมาขับด้วย
โอ้ได้หมด เขาขับได้ขับหมดเลย
ถ้าติดเทอร์โบในเสียงดังยังไง
โอ้ดังโอ้โห
เหยียบปัดดังเลย ฟิว
ยกหอนยกหอนแหละ
ยกหอนยกหอน นี่นะครับผม เอ้ยแต่แต่ไอ้ตัวนี้ปั่นละเอียดดีเลย
มึงดูฟันมันว่ะ
เนาะ
แม่กูเปลี่ยนฟันมาใหม่
แม่นี่ฟันอะไรฟันจระเข้
เออ เออโอ้ยมัน
<laughs>
เนี่ยกูโดนหินแตกเออเป็นทำไม
กระโดดหินแตกมันบางอะฟันมันเยอะมันเลยบาง ลดจำนวนลง
อืมไอ้บ้า
เอาก็กลัวโดนหินแตกดูดู
ไหนนะหินไหนนะโดนหินอะไร
ดู มันก็เป็นอย่างนี้แหละน้ำมีแต่หินเนาะ แล้วทำไมไม่ให้น้องแคทเหยียบแรงๆไปเลย
แค่นั้นเลยไม่เหยียบเกียร์สองมึงตกรถพอดีเลยเว้ย
อะไรนะ
ใส่เกียร์สองก็ตกรถพอดีเลย
ใครตกรถคนใช่ไหม
นั่นแหละ
แต่ขนาดนี้ก็โยกอยู่เนาะ
อืม
แต่ถ้าคิดสภาพรถไทยมีโช้คเนี่ยทำยังไงเนี่ยน่าจะกระเด็นออกจากรถไปนะถ้ามีโช้คเนี่ยหรือมีแหนบ <laughs> ดูแต่แค่นี้ก็โยกจน แต่แรงดีนะดูดินแต่ดินแตกดีใช่ไหมเลย อันนี้ถ้าถ้าของเดิมของไอ้ผานผานปั่นตัวนี้มันก็จะไม่ละเอียดขนาดนี้ใช่ไหม
อะไร
ผานปั่นอะถ้ามาจากเนี่ยถ้าซื้อมาเลยไม่ได้ ซื้อฟันมาเปลี่ยนอะ
โว้ยถ้าซื้อ ถ้าไม่ได้ซื้อฟันมาเปลี่ยนมันเคยละเอียดบอก
เนาะ
มันหมดมันรู้จักหมดเลยพวกเนี้ย
ของหมดเหมือนกัน
ใช่หมดเหมือนกัน
เนาะมันโดนดินมันก็สึกไปเรื่อยใช่ไหม
เออ
สึกล้อมีการสึกล้อ
มีการสึกล้อเลยของมันใช้งานเนาะ
ของอะไรที่มันใช้งานแล้วมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นรถเราใช้ทุกวันมันก็จะสึกหรออะไรที่เราใช้บ่อยๆซ้ำๆมันก็จะสึกหรอนะครับผม
เป็นแล้วนะเนี่ยนั่นจริงเนี่ย
เอาเป็นแล้ว
ขับเป็นแล้วเนี่ย
เก่งแล้วนี่
แค่นี้ก็รู้ว่าเป็นแต่แต่
บอกแค่บอกหลักการนะแค่บอกหลักการว่าทำยังไงแต่ไอ้ขับอะขับได้
แต่ เออแต่ยังไม่รู้ แต่แต่ยังไม่ไม่รู้แต่ยังไม่ได้สอนการเข้ามุมถ้าสอนการเข้ามุม
ใช่ต้องเข้ามุม
ไถด้วยไถยังไม่สอนการเข้ามุมเลยเว้ย
เข้ามุมปุ๊บ มันจะเสียงดังพอเวลาเข้ามุมเพราะว่ามันมีหินตรงมุมหลายเลย ใช่ไหมเราต้องเอามอนยัดบนเตียงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับมาเข้าเรื่องนั้นน้องแคทขับรถนะครับ รถไถนะ อันนี้รถไถอะไรนี่
กี่โมงแล้ว
รถไถอะไรตอนสี่โมงแล้วดูแต่เวลาเลยโอ้ทำงานดูแต่เวลาได้ไม่ไหวดิ
สามไร่เลยเราจะพากันอีกสามไร่นี่
อีกสามไร่นี่
เออ
ฝนก็จะมาแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวให้น้องแคทไปปั่นที่นู่นก็ได้ถ้าว่างอีกอีกอีกในอีกงานหนึ่ง
นี่นะครับผม น้องแคทครับตั้งใจมากครับ
นี่ยังไม่เจอฝุ่นนี่อยากให้เจอฝุ่นที่ไหนเลย
อืมก็ทำบาปน้องมัน ถ้าโดนฝุ่นน่าจะเป็นแบบหนุมานคู่ฝุ่นนะฮึมฮึมฮึม
ไหนสะพานต้องขึ้นมาขึ้นแล้วด้วยนี่กูว่าตก
โอ้ถ้าพาน้องจูนี่น่าจะล่วงลงมาข้างล่างปั่นเข้าไปด้วยกันนั่นแหละ
โอ้
มุนกเตอร์
คือมันเงียบไปได้
เงบเลย
เงียบ
เงบด้วยได้เมียนเลย
โอเคอย่าไปให้เขา
นี่นะครับผม ปั่นสวยมัน
มึงข้าเขาดูเมฆดิฝนจะตกแล้วเนี่ย
เนี่ยก็ฝนจะตกแล้วนี่ครับ
มืดตึ๊บเลย
อีกอีกกี่ไร่แล้วเนี่ยสามสามไร่เก็บของกลับบ้านเลย
อืมเก็บของที่เก็บของไม่กูเก็บของให้บ้า
แต่แต่สวยมากเลยนะ เอ้าก็เก็บดูครับบรรยากาศครับเมฆยังงาม ยังงามอยู่เลยนี่นะ
เฮ้ย พาเดินไปตัวไหน
ดูว่านี่
พาเดินไปตัวไหนดิบินไป
เอาครับวันนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะครับผมเป็นไงครับน้องแคท
ไม่ถอยหรอก กูจะปั่น
กะ ก็
เมื่อยปะ
โอเคอยู่นะคะ พอครับได้ กะสำหรับคลิปนี้แคทก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับเหนื่อยแหละดูออก <laughs> เหงื่อแตก